สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล หวยรัฐบาลไทยครับผมของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดครับผมของวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราชในช่องทาง YouTube นะครับผมช่องทางเดียว ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคดีนะครับผมมีโชคมีลาภ นะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผมรวยรวยรวยทุกท่านครับผมมาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม เลขนาคราชนะครับผม รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ศูนย์กับสองนะครับ ตัวประกบครับผม เลขนาคราชวางตัวประกบไว้สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ ผลครับผมผลที่ออกนะครับผม สามตัวบนออกสี่ แปด หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า หนึ่งครับ ปรากฏว่าเข้ารูดศูนย์ล่างครับผม ดีใจด้วยนะครับผม ตัวประกบครับผมก็เข้าสี่บนแล้วก็ แปด บนนะครับผม และส่วนสรุปนะครับเลขนักล่าสรุปไว้ตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับผม ให้ไว้ที่เก้าสิบนะครับบน นะครับกับเก้าสิบสามบนนะครับออกเก้าสิบล่างนะครับผม นะครับหวังว่านะครับ เอฟ ซี คงจะ นำไปเล่นทั้งบนทั้งล่างนะครับซื้อกันบนกันล่างไว้นะครับส่วนล่างนะครับผมให้ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง สี่นะครับ ผลที่ออกก็คือเก้าสิบล่างนะครับ นะครับ ก็ ผลก็ออกมานะครับผมตัวเลขก็ไม่ได้หลุดอะไรครับผมก็ยังเข้ารูดอยู่นะครับส่วนตัวเจาะก็สลับออกบนล่างนะครับ ก็มาดูตัวเลขนะครับของวันที่สิบหกนะครับผมสิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เลขนาคราชรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่หกกับสามนะครับผมหกกับสาม นะครับ ตัววินครับผมวินไว้ที่แปดเจ็ดสามไอ้แปดเจ็ด วินไว้ที่แปดเจ็ด ห้าครับผม
เป็นไงเส้นโอเคไหม
ประกบคู่ครับผมหกสาม หกแปด หกเจ็ด หกห้า แปดสาม สามแปด สามเจ็ดครับ สามห้า แปดเจ็ดแปดห้าครับผม สามตัวโต๊ดนะครับเลขลากวางไว้เป็น guideline ไว้ให้นะครับผมวางไว้ที่แปดหกสาม เจ็ดหกสาม ห้าหกสาม เก้าหกสามครับ นะครับก็ตัวเน้นนะครับเลขลากเน้นไปที่หกสามกับแปดสามนะครับผม นะครับส่วนเป็น guideline สามตัวก็เน้นไปที่แปดหกสามและเจ็ดหกสามนะครับ นะครับรอผลครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแคปหน้าจอและนำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นได้เลยนะครับผม นะครับหวังว่านะครับ ช่องเลขนาคราชจะเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่ดีนะครับเป็นตัวเลือกสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อ ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ